สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ 15 ตุลา 66 เราพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda CB 400 VTEC 1 นะครับ รถ VTEC 1 น่าจะปีประมาณ 2000 2001 นะครับ รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมครับ เปลี่ยนแนว กันหน่อยนะครับสำหรับรถที่ร้านนะครับ ก็ ไม่ใช่รถ chopper นะ วันนี้เรามี Super 4 นะครับ ตัว Tech 1 มานำเสนอ นะครับ เหตุผลที่ซื้อคันนี้นะครับ ผมว่า มันได้ความเป็น original จากที่ญี่ปุ่นอยู่นะครับ ปกติเนี่ย ถ้ารถ ไม่ค่อยเดิมหรือว่า ใส่อะไรที่มันแบบไม่ใช่ของแท้นะ ผมจะไม่ค่อยซื้อนะครับ แต่คันเนี้ย มันยังมีความที่เป็นแบบ Super 4 เดิมๆจากที่ญี่ปุ่นอยู่ คันนี้ถ้าจะไม่ครบก็น่าจะเป็นตัวโช้คหลังนะครับ โช้คหลังก็เป็นของโชว่าแต่ว่าถูกสับออกไปแล้ว แต่ว่าใส่เป็นของ YSS แทน นะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยก็ยังคงความ เดิมนะครับของตัว Tech 1นะครับ ความเดิมก็คือ ยังมีกระจกมองข้างนะครับ ท้ายยังเป็นท้ายเดิมนะครับ ที่ติดป้ายทะเบียนอยู่ครบ และที่สำคัญคันนี้ ท่อ ตัวแพงนะครับ เป็น Yoshimura full titanium นะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อเข้ามา ครับ เนี่ยผมชอบความเดิมๆที่มันเป็นอย่างเงี้ย คือถ้าท้ายแบบใครไปเอาที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออก ผมจะไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่ามันจะดูแบบโล้นๆนะครับ เนี่ยท้ายเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะครับ นะ คันนี้ขาดแค่โช้คโชว่าที่ถูกสับออกไปนะครับ ถ้าใครจะเอาโชว่าตอนนี้ราคาซื้อขายน่าจะอยู่ต้นประมาณ 6,000 ถึง 10,000 ต้นๆนะครับ แล้วแต่รุ่นนะ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าบางทีพ่อค้าที่ซื้อรถไปเนี่ยเขาชอบสับ ตัวโช้คออกนะครับ แต่โชคดีคันนี้ มันมี Yoshimura ติดมาด้วยนะครับ เราเป็นตัว full titanium นะครับ เดี๋ยวเราให้มาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ มีสมาชิกมาขอเข้ากล้องนิดนึงนะครับ <laughs> มา ก่อนจะเข้าตัวรถเดี๋ยวเรามาเล่าคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับคนที่เคยรู้อยู่แล้วน่าจะไม่ต้อง พูดเยอะนะครับคันนี้แต่สำหรับคนที่เคยยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็ Super 4ครับ CB 400 รถยอดฮิตในสมัยยุค 90 ในตำนานนะครับ เป็น 4 สูบคลาส 400 cc ที่เมื่อก่อนนิยมมากในบ้านเรานะครับ เมื่อก่อนก็คือนำเข้ามาจากที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถตัวประกอบรถสรรพสามิตนะครับ ก็ Super 4เนี่ยเริ่มผลิตตั้งแต่ประมาณปี 9 ต้นๆนะครับ แล้วก็ยันไปถึง 2,000 ปลายๆนะครับ ก็ตั้งแต่ปี 99 ลงมาก็จะเป็นพวก Super 4 ที่เป็นยังไม่มี VTEC นะครับ ตั้งแต่ปีประมาณ 2000 ขึ้นไปก็จะเป็น Tech 1 Tech 2 Tech 3 Tech 4 นะครับ ก็พอมีระบบ VTEC ขึ้นมามันก็เหมือนอารมณ์เหมือนเทอร์โบครับ ก็คือพอรอบมันได้ปุ๊บ Tech เปิดปุ๊บมันก็จะแบบ เครื่องมันก็จะมานะครับ คนที่ส่วนใหญ่ชอบนิยมเล่นกันอาจจะเล่น Tech 1 Tech 2 Tech 3 ขึ้นไปนะครับ แต่พวกเวอร์ชัน S อะไรก็ยังขี่แรงอยู่นะครับ ก็หายากอยู่นะครับ มาเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะครับ ก็ Tech 1ดูยังไงครับ Tech 1ดูที่โช้คนะครับ โช้ค Tech 1เนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบ upside down แต่ว่าไม่ใช่ upside down นะ มันจะทำเป็นตัวจับเนี่ยมีสองข้อตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก ไม่ใช่ Tech 1นะครับ พวกตัวเวอร์ชัน S ก่อนลงไปก็เป็นแกนโช้คธรรมดา นะครับ เบรกให้เป็น Nissin นะครับ เป็น twin disc นะครับ ซ้ายขวาปั๊มทองนะครับ ปั๊มล่างทองนะ แม็กเป็นก้านะครับ เอ็นไกผลิตนะครับ คันนี้มีการทำสี โช้คเป็นสีทองมาด้วยนะครับนะ ซีลโช้คไม่มีรั่วซึมนะครับสองข้าง ยางหน้าโอเคครับ พอได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวเราไล่เป็นฝั่งๆไปนะครับ ไฟหน้าโคมเพชรนะครับ ไฟเลี้ยว เดิมกระจกเดิมไมค์2ลูก มือเบรกมือคลัตช์เดิมนะครับ ก็ถ้าเป็น VTEC นะ มันจะเป็น Tech หนึ่งไปก็เป็นไฟโคมเพชรนะครับ ประมาณนี้ แต่คู่นะ ถัดมาก็มาดูฝั่งขวาก่อนนะครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ มีกาดให้ด้วยนะครับ เป็นพลาสติกนะ ไม่ใช่กาดแต่งนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของคันนี้เลยก็คือนี่ครับ Yoshimura full titanium นะครับ ก็คือชุดนี้เลย นะ ชุดนี้ขายกันอยู่ ผมน่าเห็น ราคาน่าจะมีเกือบหมื่นถึงหมื่นต้นนะ ผมไม่แน่ใจเห็นแวบๆนะครับ มันคือท่อ Yoshimura full titanium ทั้งเส้นตั้งแต่ header ยันปลายนะครับ ปลายเป็นคาร์บอนนะครับ นะ ญี่ปุ่นจัดๆเลยนะครับ ชุดนี้ถ้าประมูลมาจากที่ญี่ปุ่นสั่งกันตอนนี้หายากนะ เพราะว่าราคาเล่นกันแรงมากนะครับ โชคดีที่คันนี้ผมได้มาแล้วไม่ได้ถูกถอดออกไปนะครับ Yoshimura จะมีนะครับ ตรงนี้ นี่ นะ Yoshimura นะครับ Japan นะ เป็นไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบากว่าสแตนเลสนะ ปลายก็จะเป็น คาร์บอนนะครับ Yoshimura แล้วก็มีมาตรฐานเสียงของญี่ปุ่นนะครับ JMCA นะ โอเค มันการันตีได้ว่าท่อไม่ดังนะครับท่อน่าจะนุ่มนะครับ แล้วเรามาดูตัวเครื่องฝั่งขวากันครับก็ สภาพเครื่องก็ เดิมๆนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะเท่าที่ลองเช็คดูแล้วนะครับเครื่องก็แห้งๆเลย เนี่ยสาย เนี่ยสายคันเร่งเพิ่งเปลี่ยน นะครับไม่ใช่สายคันเร่งดิสายคลัตช์ใช่ไหม สายคลัตช์ นี่สายคลัตช์เพิ่งเปลี่ยนนะครับสายคลัตช์ใหม่นะ พวกฝาครอบฝาข้างอะไรก็มีครบนะครับ ชุดสีโดยรวมผมว่าสวยนะคืออันนี้เจ้าของเขาทำมาใหม่นะครับเป็นสีดำเงานะ โดยรวมก็ ยังเงาอยู่นะครับอาจจะมีแบบสะเก็ด ร่องรอยบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะนะครับโดยรวมก็สวยตัวถังไม่มีบุบ นะ มาดูข้างบนบ้างนะครับข้างบนก็ นะครับประกับเดิมปั๊มเดิมนะครับ แฮนด์น่าจะเป็นแฮนด์แต่งนะครับ ไมค์2ลูกนะครับมีเกจวัดน้ำมันแล้วนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องเข็มกวาดกุญแจเป็นกุญแจชิปนะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ข้างหลังเนี่ยที่ผมบอกโช้คเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็น YSS นะก็ยังดีที่ใส่ของแท้มาหน่อยนะครับไม่ได้ใส่แบบกะโหลกกะลานะ ใส่ YSS นะครับ ชุด บังโคลนหลังนะครับก็สวยนะ ไม่มีตำหนินะครับ ไฟท้ายอ้อมีไว้ นี่สะเก็ดนิดหน่อย ตรงนี้เนี่ยเราก็นึกว่าเนียนๆนะครับ แต่โดยรวมสีสวยนะครับ สีสวยชุดสีสวยเลยแหละ นะครับ ยางหลังพอได้นะครับ ดอกเหลือไม่เยอะนะครับ แต่ก็ได้อยู่ นะไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะครับแต่ถ้ามีงบใช้ยาวๆก็เปลี่ยนได้ จะเบิกมือหนึ่งหรือซื้อเปอร์เซ็นต์บ้านเราก็ได้นะ ยางหลังของตัว VTEC จะเป็นยางใหญ่เลยนะครับน่าจะใส่ประมาณไซส์160 up ขึ้นไปได้นะครับคันนี้ใส่ไซส์อะไรเดี๋ยวผมดูกันแป๊บนึงนะ คันนี้ใส่ดันลอปนะครับ เบอร์17 70 160จริงๆด้วยนะครับ160นะ เราจะเบ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่160แหละสเปคเดิมมันนะครับ กำลังสวยนะครับ บางคนไปใส่108มันก็จะดูกลมไปนะ160ดีกว่าครับสเปคเดิมมันนะ YSS นะครับโช้คสภาพหลังสภาพดีนะไม่มีรั่วซึมนะครับเช็คให้แล้วนะครับ บังโซ่อยู่ครบ นะ สวิงอาร์มดูสะอาดนะครับ นะ เครื่องก็แห้งๆเดิมๆนะครับ ปั๊มน้ำอะไรไม่มีรั่วนะครับเช็คให้ละ ครับ ชุดสีถัง สวยนะ นี่ครับท่อไทเทเนียม มันก็จะเป็นลุ้งๆประมาณนี้นะครับนะ โอเค นะครับ เดี๋ยวก่อนไปฟังเสียงเครื่องสรุปตำหนิก่อน นะครับก็โดยรวมผมว่าเป็นตำหนิตามอายุตามการใช้งานนะครับไม่เยอะแต่โดยรวมภาพรวมองค์รวมสีสวย รถสะอาดนะครับอาจจะมีพวกสะเก็ดสีนิดๆหน่อยๆไม่น่าเกลียดนะครับข้างหลังก็ มีแค่ตรงนี้ เป็นรอย ไม่ใช่รอยแตกเป็นรอยสีหลุดนะ รอยเหมือนสีโป๊หลุด แค่นั้นนะครับไม่มีร้าวนะตัวบางโคลนหลังไม่มีแตกร้าวนะ ระบบไฟไม่ใช้ได้หมดมาเดี๋ยวเรามาลองฟังเจ้า Yoshimura full titanium ครับ นะก็คันนี้ถ้าไม่เสียนะ วิ่งน้อยจัด 33,000 นะครับรถผลิตปี 99 2000 นะปัจจุบัน 23 ปีไม่ 33,000 เนี่ย วิ่งน้อยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องครับ เครื่อง เดินดีนะไม่ดังนะครับ ไฟหน้าโคตรสว่าง เดี๋ยวให้ดูความนิ่งของเครื่องก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ไฟติดหมดนะครับ แต่ดัง เรามาเบิ้ลกันดีกว่า ติดมือนะเนี่ยเป็น ตามมือเลยครับนะครับ บิดปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับ รอบมาปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะครับ คันนี้เจ้าของบอกว่าเทคเปิดอยู่ที่ 6,800 รอบนะครับ ผมลองขี่เนี่ยผมไม่ได้ดูละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าเปิดไหมเปิดนะครับ เปิดทุกเกียร์นะครับ 1 2 3 นะครับน่าผมเห็นน่าจะแวบๆประมาณ 6,000 กลางต้นๆแหละนะครับ 6,500 น่าจะใกล้เคียงกับที่เขาบอก นะครับ ก็แรงอยู่นะ แล้วก็รถผมว่าไม่ เบากว่า street เบากว่า chopper เยอะเลยนะครับ พอขึ้นไปขี่เหมือนเราขี่ chopper ชินแล้วเราไปขี่ Super Four เดี๋ยวโหแม่งแบบให้มันรถมันเบามันเราแม่งแรงปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับ ก็คันนี้ก็โดยรวมก็โอเคนะครับ สภาพรถก็สวยงามนะ และที่สำคัญนะครับ ราคาไม่แพงด้วย ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน ย้อนไปสมัยที่ผมเริ่มทำบิ๊กไบค์แรกๆเนี่ยไอ้พวกรุ่นอย่างเงี้ยแม่งมีต้องมีเท่าไหร่วะ ต้องมี 70,000 นะ 70,000 ขึ้น 6 ปลายๆ 70,000 นะ ยิ่งเทค3นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ7ปลายนะ8ต้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันราคามันลงมาแล้วนะ แล้วก็ เผลอๆถูกกว่าพวกรถ street อีกนะครับ คันนี้นะครับ รายละเอียด Honda Super 4 นะครับ CB 400 VTEC 1 นะครับ ของแต่งก็มีท่อเนี่ยแหละ Yoshimura Full Titanium นะครับ ปลายคาร์บอน โช้คหลัง YSS นะครับ นอกนั้นก็มีไดโช้คทองมาหน่อยนะครับ นอกนั้นก็สภาพเดิมๆนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 52,000 บาทนะครับ 52,000 บาท อยู่ไม่ไกลจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับคำว่าไม่ไกลขอไม่เกิน 200 กิโลเมตรนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ส่วนถ้าเกินนั้นเนี่ยก็คุยกันนะครับ ถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยให้นะครับ 52,000 บาทกับ Super 4 CB 400 VTEC 1 นะครับ ตัวรถสะอาดนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เช็คให้เรียบร้อยแล้วครับ เอกสาร Invoice สรรพสามิตใบเสร็จตัวจริงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ